สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่อู่ครับ ฝนตกครับ เพิ่งหยุดเมื่อกี้นะครับ ส่วนเจ้าSUMITOMOคันใหญ่ก็ ยังไม่ได้ออกงานนะครับ <coughs> อีกสองคันก็ อยู่ฟาร์มไก่นะครับ นี่ฮะ จอดหมดเลยครับ คันนี้ เครื่องมีปัญหานะครับ ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวมาดู รถชายน้อยบ้างครับ เชื่อมฝาท้ายนะครับ โอ้ย น่าจะเชื่อมผิดนะครับ เดี๋ยวต้องมาแก้งานนะครับ จอดหมดเลยครับวันนี้ โอ้ยฝนตกทุกวันก็ อย่างว่าแล้วครับ ทำใจครับหน้าฝนครับ นี่ครับ เทรลเลอร์ก็จอดไว้นี่หมดเลย ก็ สองคันก็อยู่ ฟาร์มไก่นะครับ ส่วน เจ้าSUMITOMOคันใหญ่ก็ ยังมีงานค้างอยู่นะครับ ก็ วันนี้ วันนี้กะว่าจะ วิ่งครับแต่ก็ฝนตกมาอีกครับ ครับพรุ่งนี้ฝนไม่ตกก็น่าจะได้วิ่งงานนะครับ โอ้ สงสัยอะไรให้ถามเออสติ๊กเกอร์ไหม พี่หลงหมดเลยนะครับนี่ เทรลเลอร์ก็เป็นพี่หลง ส่วน รถของชายน้อยก็ น่าจะจอดได้ประมาณสักห้าวันแล้วนะครับ ก็ฝนตกทุกวัน คันนี้ก็ เพิ่งไปช่วย อีกหนึ่งคันนะครับที่ ติดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปกับเขาครับเพราะว่า เมื่อกี้ฝนตกครับก็มาไม่ทันครับ โอ้ โอ้ แสง ย้อนแสงครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่อู่นะครับ โอ้ โอ้ยเฮ็ดจะได้เนาะใส่หน่อยเอ้ย คือผิดรูปคักแท้ อืม พายุน่าจะออก วันไหนเนาะนี่ บางคนก็บอกว่ายี่สิบเจ็ดนะครับ ฝนตกอย่างนี้ก็ ก็ไม่ได้วิ่งงานเลยนะครับ ตัวจี๊ดในทีมงานครับนี่ครับ เสียงโบนี่ลั่นนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ วิ่งนะครับ เพราะว่า งานยังค้างอยู่นะครับ ถมที่นะครับ เสียดายคันเขียวครับที่ ซ่อมยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเข้าซอยเข้าอะไรก็ มันง่ายนะครับ เอ๊สเปคกระบะน่าจะเป็น สามเมตร สามเมตรนะครับ สามสามเมตรกว่านะครับนิดๆครับ แต่ก่อนนะครับ อ่า คันนี้เป็น หกล้อช่วงยาวนะครับเนี่ย นี่ครับ แต่ก่อนเป็นหกล้อช่วงยาว ก็ เลยมาทำ ตัด เชสซีนะครับมาทำเป็นดัมนะครับนี่ แต่ก่อนน่าจะเป็นรถรถล่องนะครับ ส่งของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เลยมา ทำเป็นดัม <coughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ สีนี่ยังสวยอยู่นะครับนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ